สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราก็จะมาเรียนกันในบทที่ 2 จะเป็นเรื่องของกระเช้าของนางสีดา คุณครูก็จะให้นักเรียนเตรียมหนังสือขึ้นมานะคะ แล้วก็เปิดหนังสือวรรณคดีลำนำไปที่หน้า 21 เลยค่ะ เปิดเลยนะคะ สำหรับใครที่เปิดหนังสือแล้วนะคะ เราก็จะมาอ่านเนื้อเรื่องไปพร้อมๆกันเลย นักเรียนก็อ่านไปพร้อมๆกับคุณครูเลยนะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะ เมื่อถึงวันเสาร์ หลังจากช่วยพ่อแม่ทำงานบ้าน และทบทวนบทเรียนเรียบร้อยแล้ว ชาลีก็มานั่งหน้าจอคอมพิวเตอร์ เขาคิดถึงเด็กชายผมแกละวัยไล่เลี่ยกับเขา ที่มาปรากฏตัวในจอเมื่อวันก่อน เด็กชายคนนั้นได้พาเขาเข้าสู่โลกของวรรณคดี ไปเห็นและรับรู้เรื่องราวของลูกน้อยหอยสัง ได้ซาบซึ้งกับความไพเราะของคำประพันธ์ และได้ข้อคิดที่เป็นประโยชน์ หากเป็นไปได้ เขาอยากพบเพื่อนใหม่คนนั้นอีก เขาเปิดเครื่องคอมพิวเตอร์ให้มันทำงานเหมือนทุกครั้ง แล้วเข้าสู่เว็บไซต์โลกวรรณคดี .com อย่างรวดเร็ว สักพักเด็กชายผมแกละก็โผล่หน้ามายิ้มให้เขา สวัสดีจ้าชาลี เด็กชายจากโลกวรรณคดีทัก ฉันนึกว่าเธอจะไม่มาเสียแล้ว ฉันแค่แวะมาเท่านั้น ชาลีตอบอย่างไว้ท่า วันนี้เธอมีอะไรจะมาอวดอีกล่ะ เด็กชายผมแกละยิ้ม เอียงศีรษะไปมาอย่างร่าเริง ผมแกละสองปอยของเขาสะบัดไปมาเล็กน้อย เธอรู้จักกระเช้าสีดาไหม ผมแกละถาม ชาลีส่ายหน้า ฉันไม่เคยได้ยินมาก่อน มันคืออะไรล่ะ แล้วพรายไม้กับพรายน้ำล่ะ เธอรู้จักหรือเปล่า ชาลี เด็กชายจากโลกวรรณคดีถามต่อไปอีก ชาลีส่ายหน้าอีกครั้ง ไม่รู้ ฉันไม่ค่อยรู้อะไรนักหรอก แย่จัง เธอไม่ค่อยรู้อะไรเอาเสียเลย ผมแกละตำหนิ ก็ฉันไม่ใช่เด็กสมัยโบราณนี่ ชาลีว่า รู้สึกฉุนขึ้นมาทันที เธอจะบอกอะไรกับฉันก็บอกมาเถอะ อย่ามัวโอ้เอ้เสียเวลา เด็กชายผมแกละไม่พูดอะไรอีก แต่ทันใดนั้น ชาลีได้ยินเสียงเหมือนคนอ่านหนังสือดังขึ้นเบาๆ แล้วค่อยๆชัดขึ้นเป็นลำดับ กระเช้าสีดา พรายไม้กับพรายน้ำเป็นภูตจำพวกหนึ่ง ภูตนั้นคืออมนุษย์ มิใช่คนหรือสัตว์ ไม่มีใครเห็นตัว แต่อาจสำแดงให้เราเห็นตัวเป็นรูปคนได้ ภูตที่เป็นพรายไม้หรือพรายน้ำ กล่าวกันว่ามีตัวเล็กจิ๋วสวยงาม สามารถสำแดงให้เห็นตัวเป็นรูปคนหรือรูปอะไรต่างๆ ทั้งให้ดีหรือให้ร้ายแก่มนุษย์ได้ มีนิสัยชอบเล่นสนุก ประชุมร้องรำทำเพลงกัน พรายไม้เป็นเพศชาย อยู่ตามต้นไม้ในป่า ส่วนพรายน้ำเป็นเพศหญิงและเป็นชาวน้ำ ทั้งพรายไม้และพรายน้ำชอบคนดี ถ้าใครทำดีเป็นต้นว่ามีจิตใจเมตตากรุณา ช่วยเหลือผู้อื่น ไม่เห็นแก่ตัว ก็จะมาปรากฏให้เห็นรูปอันน่ารัก สนทนาปราศัยเป็นที่สนิทสนม เราเห็นตัวสีฟ้าๆไหมที่เป็นคำศัพท์ เดี๋ยวคุณครูจะให้ข้อมูลให้ความรู้นิดนึงนะ คำแรกนะ หนูก็จดศัพท์ลงไปเลยนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะแปลความหมายให้ คำว่าอมนุษย์ อมนุษย์นะ อมนุษย์เนี่ยหมายถึงสิ่งที่ไม่ใช่มนุษย์ อาจจะเป็นอย่างอื่น อาจจะเป็นพวกเทวดาหรือว่านางไม้หรือพวกพรายต่างๆนะคะ ต่อไปคำว่าสำแดง สำแดงเนี่ยเราอาจจะเคยได้ยินกันมาบ้างแบบสำแดงฤทธิเดชอะไรประมาณนี้ สำแดงเนี่ยหมายถึงทำให้เห็นหรือว่าแสดงนั่นเองนะคะ แล้วก็อีกคำหนึ่งคือคำว่าปราศัย เราอาจจะเคยได้ยินคำว่าพูดจาปราศัยใช่ไหมคะ คำว่าปราศัยเนี่ยก็หมายถึงการพูดเนี่ยแหละค่ะ แต่ว่าเป็นการพูดในทำนองที่ดีเหมือนเราพูดกับเพื่อนดีๆ พูดด้วยจิตใจที่ไม่ได้คิดร้ายนะคะ เรามาต่อกันเลยนะ เสียงอ่านหนังสือหยุดลงกระทันหัน เด็กชายผมแกละขี่ม้าก้านกล้วย โผล่หน้ามาอีกที เป็นอย่างไรชาลี เธอพอจะรู้จักพรายไม้กับพรายน้ำบ้างแล้วสินะ และฉันจะเห็นตัวของพวกเขาไหม ชาลีถาม อาจเห็นถ้าเธอทำตัวดีๆเหมือนเด็กหญิงขันทองนพกุล ผมแกละว่า ใครคือเด็กหญิงขันทอง ชาลีสงสัย อยากรู้ก็ตามฉันมาสิ ทันใดนั้นเอง ชาลีรู้สึกเหมือนกับว่าเขาได้หลุดเข้าไปอยู่ในจอคอมพิวเตอร์อีกครั้ง คราวนี้ไม่รู้สึกอึดอัดเหมือนครั้งก่อน เขาเห็นเด็กชายผมแกละเดินนำหน้าเข้าไปในป่าแห่งหนึ่ง เป็นป่าโปร่ง มีต้นไม้แปลกๆที่เขาไม่คุ้นเคย ลมพัดมาเย็นสบาย เสียงนกร้องมาจากที่ไกลๆ ชาลีรู้สึกปลอดโปร่งอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน และแล้วเสียงอ่านหนังสือก็ดังขึ้นอีก ไม่เพียงแต่เท่านั้น เขายังรู้สึกเหมือนกับได้เห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโดยตลอด วันหนึ่ง หนูน้อยขันทองนพกุล นึกว่าพวกพรายไม้จะพากันมาเล่น ขันทองเคยได้ยินว่า พวกเด็กๆหรือผู้ใหญ่ก็ตาม ไม่มีใครเห็นพรายไม้ได้เลย แต่ขันทองคิดว่าถ้าตนเป็นเด็กดี มีวัฒนธรรมตามแม่สอน คงเห็นพรายไม้ได้สักคราวหนึ่ง มีวัฒนธรรมนี่ก็คือหมายความว่ามีความประพฤติ มีวัฒนธรรมตามแม่สอนก็คือมีความประพฤติตามที่แม่สอนเหมือนเราทำตามคำสั่งสอนของแม่นะคะ แม่เนี่ยสั่งสอนขันทองอยู่เสมอว่าให้เป็นคนอารีต่อเพื่อน รู้จักเกรงใจผู้อื่น เช่น ไม่หยิบฉวยสิ่งของของคนอื่นก่อนที่เจ้าของจะอนุญาต ประพฤติตัวเป็นคนสุภาพ อยากได้อะไรเมื่อเขาให้ก็ไม่โลภมาก ขันทองทำตามแม่สอนจนชินเป็นนิสัย เป็นที่รักสุดสวาทของแม่ ก็คือรักมากนั่นเองสุดสวาทอะนะ เวลาค่ำเดือนหงาย เดือนหงายนี่ก็คือวันที่พระจันทร์เต็มดวง หรือว่าเรารู้จักกันในคืนวันเพ็ญนั่นเองนะคะ เวลาค่ำเดือนหงาย ถิ่นของพรายไม้สว่างกระจ่างแจ้ง พวกพรายไม้ได้มาประชุมกัน ครั้นได้เวลาเล่นสนุก นางพรายน้ำแจกกระเช้าแก่พวกพรายไม้ตัวละใบ พรายไม้ตัวสุดท้ายได้กระเช้าแล้วพูดแนะขึ้นว่า ควรเล่นเก็บของใส่กระเช้าแข่งกัน ทุกรายตกลงว่าเป็นกีฬาที่แสดงความว่องไวอันสนุก ลงท้ายผู้ชนะได้รางวัลคือ จับคู่เต้นรำกับนางพรายน้ำเจ้าของกระเช้าผู้สวยสด ขันทองออกจากบ้าน เดินพลางดูพลางว่าจะเห็นพรายไม้บ้างหรือไม่ เห็นแต่กระเช้าเล็กๆ กลิ้งเกลื่อนอยู่ กระเช้าเหล่านั้น พวกพรายไม้ที่เล่นวิ่งเก็บของเลิกแล้วทิ้งไว้กระจัดกระจาย ขันทองรู้สึกแปลกใจว่า ใครเอากระเช้านิดๆเหล่านี้มาจากไหน และชอบใจที่เป็นใบเล็กๆน่าเอ็นดูมาก ขณะนั้นเป็นเวลาที่เลิกการรื่นเริงแล้ว พวกพรายไม้พากันกลับ ส่วนพรายน้ำผู้เรียบร้อย ยังกำลังเดินไปเก็บกระเช้าเพื่อมิให้รกที่ ขันทองยิ่งประหลาดใจมาก ที่เห็นกระเช้าลอยขึ้นเองทีละใบ แล้วลอยไปรวมกองอยู่แห่งหนึ่ง มีอาการเหมือนคนเก็บขึ้น แต่ไม่เห็นตัวคน เห็นแต่กระเช้ายกตัวขึ้นเอง ความจริงนางพรายน้ำก็เดินไปเก็บตามธรรมดา หากแต่ไม่มีใครเห็นตัวได้ คงเห็นแต่กระเช้า ขันทองคะเนว่าคงมีอะไรที่มายกกระเช้าขึ้นเป็นแน่ และอันนั้นคงเป็นพรายไม้ที่ตนแลไม่เห็น นิสัยของขันทองชอบช่วยผู้อื่น จึงเดินไปช่วยเก็บกระเช้าตามดินแล้วนำไปรวมที่กองจนหมด และนั่งดูอยู่ ให้นึกอยากไปเล่นบ้าง แต่ก็ไม่กล้าหยิบฉวย กลัวเจ้าของจะว่าเอา ในขณะนั้น ชาลีรู้สึกตื่นเต้นจนบอกไม่ถูก คล้ายกับว่าเขายืนอยู่ในป่าแห่งนั้นเพียงลำพัง มองเห็นเด็กหญิงขันทองผู้มีน้ำใจ แต่เด็กหญิงขันทองไม่เห็นตัวเขา เขาอยากรู้นักว่าขันทองจะมีโอกาสมองเห็นพรายน้ำหรือไม่ อยากจะถามเด็กชายผมแกละ แต่ก็ไม่รู้ว่าหายไปไหนเสียแล้ว แต่แล้วเหมือนเด็กชายจากโลกในวรรณคดีอ่านความรู้สึกของเขาออก อีกครู่หนึ่ง ชาลีก็ได้ยินเสียงอ่านหนังสือดังขึ้นอีกครั้ง นางพรายน้ำชอบใจความอารีและความสุจริตของขันทอง ขณะนั้นขันทองรู้สึกเหมือนมีมือน้อยๆเอาอะไรมาป้ายที่ตาเย็นๆ แล้วก็แลเห็นตัวนางพรายน้ำสูงสัก50 เซน ขนาดเท่าตุ๊กตา ยืนยิ้มแฉ่งอยู่ตรงหน้า รูปร่างสะสวย หน้าตาหมดจด แต่งตัวเหมือนกับขันทองทุกอย่าง ขันทองปราศัยว่า สวัสดี แล้วพูดต่อไปว่า ฉันเห็นจะเป็นคนดีนะ จึงแลเห็นท่านได้ แม่ฉันอ่านหนังสือพบเรื่องพรายไม้ เล่าให้ฉันฟัง ฉันก็นึกอยากเห็นตัวเหลือเกิน เขาว่าต้องเป็นคนดีจึงจะเห็นพรายไม้ได้ นี่ฉันเห็นท่านแล้ว ฉันก็เป็นคนดีนะ นางพรายน้ำบอกว่า หนูเป็นคนดีทีเดียว มีน้ำใจอารีดีมาก และสุจริตด้วย ฉันชอบความอารีและความสุจริตของหนู จึงทำให้หนูเห็นตัวฉัน ฉันไม่ใช่พรายไม้ พรายไม้เขาเป็นผู้ชาย ฉันเป็นพรายน้ำ เมื่อหนูเห็นฉันได้ ก็แลเห็นพรายไม้ทั้งหลายได้เหมือนกัน แต่เดี๋ยวนี้พรายไม้กลับไปหมดแล้ว เหลือแต่ฉันเก็บกระเช้าอยู่ ขันทองว่า กระเช้านี้น่ารักจริงๆ ท่านทำด้วยอะไร นางพรายน้ำตอบว่า ฉันไม่ได้ทำมันดอก มันเป็นผลออกมาจากไม้เถาชนิดหนึ่ง ผลนั้นเมื่อแก่ ตอนบนแยกเป็นหกกลีบ แล้วก้านผลก็แตกกระจายเป็นสาแหรกหิ้วกลีบเหล่านั้น ขันทองว่า ดูรูปเป็นกระเช้าทีเดียว นางพรายน้ำเล่าต่อไปว่า เดิมก็เป็นกระเช้า มีเรื่องว่าเมื่อก่อนนานมาแล้ว นางสีดาถูกทศกัณฐ์อุ้มเอาตัวเหาะไป กระเช้าของนางสีดาหลุดลงมากลางป่า กระเช้านั้นเป็นของวิเศษ เทวดาเจ้าป่าเสียดายว่าจะหายไปเสีย จึงช่วยให้ออกรากงอกเป็นเถา แล้วก็มีผลสืบตลอดมาจนถึงบัดนี้ เป็นที่ระลึกถึงนางสีดา ขันทองว่า ขอฉันไปเล่นบ้างได้ไหม นางพรายน้ำว่า ได้สิที่รัก เชิญหยิบไปตามความพอใจ ขันทองอยากได้มากๆ แต่เกรงใจเขา แลดูตาพลาง แล้วหยิบขึ้นมาเพียงใบเดียว นางพรายน้ำรู้ที ยิ่งรู้สึกเอ็นดูขันทองมากขึ้น หยิบส่งให้จนเต็มทั้งสองมือน้อยๆของขันทอง และพูดชมว่า ขันทอง หนูเป็นเด็กดีมาก มีความอารี ชอบช่วยเหลือผู้อื่น มีใจสุจริต ไม่เอาสิ่งของก่อนเจ้าของให้ ทั้งไม่โลภมาก หนูดีพร้อมทุกอย่าง ต่อไปนี้ เมื่อถึงวันดีคืนดี เดือนหงายพระจันทร์เพ็ญเช่นนี้ หนูมาที่นี่อีกสิ ฉันจะทำให้หนูได้เห็นพวกพรายไม้มาประชุมกันเล่นรื่นเริง ทันใดนั้น ขันทองรู้สึกว่า นางพรายน้ำยกมือมาเช็ดตาของตน แล้วก็แลไม่เห็นนางพรายน้ำอีกต่อไป และกองกระเช้าก็หายวับไปด้วย ขันทองหิ้วกระเช้าเต็มสองมือกลับมาบ้าน เล่าเรื่องให้แม่ฟัง แม่ดีใจที่ลูกเป็นคนพิเศษได้เห็นนางพรายน้ำ และขอดูกระเช้า เมื่อพิจารณาดูแม่บอกว่า ผลไม้นี้แม่เคยเห็น นางพรายน้ำนั้นรู้เรื่องดีว่า เดิมเป็นกระเช้าของนางสีดา เราก็เรียกว่ากระเช้าสีดานั่นแหละดี แม่ขันทองก็ไปเล่าเรื่องนี้ให้เพื่อนบ้านฟัง แต่นั้นมาผลของเถาไม้ชนิดนี้ จึงเรียกกันว่ากระเช้าสีดา ชาลียิ้มอย่างมีความสุข พลอยดีใจไปกับเด็กหญิงขันทองด้วย เขาอยากเป็นเหมือนขันทองบ้าง จะได้เห็นนางพรายน้ำผู้สดสวย แต่เขารู้ดีว่านั่นเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ เพราะขันทองเป็นคนที่อยู่ในโลกของหนังสือ สนุกไหมชาลี เด็กชายผมแกละโผล่หน้าทะเล้นมาถาม สนุกและน่ารักมาก ฉันจะพูดอย่างไรดีล่ะ ฉันว่าเป็นเรื่องที่งดงามมาก ใช่ ฉันควรจะใช้คำนี้มากกว่า เยี่ยมไปเลยชาลี ผมแกละชม พลางปรบมือให้ ฉันดีใจที่วรรณคดีเรื่องนี้ทำให้เธอรู้สึกดี ผมแกละ ชาลีเรียกเพื่อนใหม่ ฉันอยากรู้ว่าทศกัณฐ์กับนางสีดานี่เป็นใครกัน ทำไมนางสีดาต้องถูกทศกัณฐ์อุ้มเหาะไปด้วย นางเดินไม่ได้หรืออย่างไร ผมแกละหัวเราะลั่นแล้วว่า ถ้าอยากรู้จักทศกัณฐ์กับนางสีดา เธอต้องไปอ่านวรรณคดีเรื่องรามเกียรติ์ สองคนนี้เป็นตัวละครในเรื่องนี้ รับรองว่าเธอจะต้องชอบ ตกลง ฉันจะไปหาเรื่องนี้มาอ่าน ว่าแต่เธออย่าลืมแวะมาเยี่ยมฉันอีกนะ แน่นอน ฉันจะมาพาเธอไปท่องโลกวรรณคดีกันอีก คราวหน้าเธอจะชวนเพื่อนมาด้วยก็ได้นะ ฉันยินดีเสมอ พูดจบเด็กชายผมแกละก็ขึ้นขี่ม้าก้านกล้วย ก่อนจะออกปากลา เขาไม่ลืมหันมาโบกมือให้ชาลีอีกครั้งหนึ่ง นี่ก็จะเป็นเรื่องกระเช้าของนางสีดาใช่ไหม ในเรื่องใช่ไหม ก็จะเป็นชาลีกลับมาเจอกับผมแกละอีกแล้ว แต่ว่าครั้งนี้เนี่ย ชาลีเนี่ยเขาเปิดเข้าไปในโลกวรรณคดี .com ใช่ไหม เปิดเข้าไปในเว็บไซต์ของผมแกละ เขาก็เข้าไปแล้วก็พูดคุยกับผมแกละว่าวันนี้จะมีอะไรให้เขารู้อีกหรือเปล่า ผมแกละเนี่ยก็ถามเขาว่ารู้จักกระเช้าสีดาไหม แล้วรู้จักพรายไม้กับพรายน้ำหรือเปล่า ใช่ไหมคะ แล้วทีเนี้ยผมแกละก็เลยได้เล่าเรื่องของเด็กหญิงขันทองนพกุลให้ชาลีฟัง เรื่องราวของเด็กหญิงขันทองนะคะ ก็คือขันทองเนี่ยอยากจะเห็นพายไม้ถูกไหมคะ ก็เลยจำได้ว่าแม่สอนว่าถ้าเราเป็นคนดี ก็จะได้เห็นพวกพรายไม้ ขันทองก็ทำตามที่แม่สอนจนเป็นนิสัย ในคืนเดือนหงายเนี่ย พวกพรายไม้ก็ออกมาประชุมมาเล่นสนุกสนานกัน ขันทองก็ออกจากบ้านมาก็หวังว่าจะได้พบกับพรายไม้ แต่ว่าเมื่อพายไม้แล้วก็พายน้ำเล่นกันเสร็จเนี่ยพายน้ำก็เก็บกระเช้าอยู่ไปกองกองรวมกันถูกไหมคะ ขันทองเนี่ยก็เห็นว่าอ่ะกระเช้าเล็กๆเหล่านี้ทำไมมันลอยขึ้นเองแล้วก็ไปกองอยู่รวมกัน แต่ขันทองก็คิดแล้วแหละว่าน่าจะเป็นฝีมือของพลายไม้ ขันทองเนี่ยด้วยความที่เป็นเด็กมีน้ำใจ ก็เลยช่วยหยิบเอากระเช้าเหล่านั้นเนี่ยไปวางกองรวมไว้ให้ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยขันทองเนี่ยเขาก็อยากได้กระเช้าถูกไหมคะ แต่ว่าเนื่องจากกระเช้าเนี้ย ไม่ใช่ของตน และตนก็ไม่รู้ว่าเจ้าของเป็นใคร ก็เลยไม่กล้าที่จะหยิบเอามาเป็นของตัวเอง เสร็จปุ๊บทีเนี้ย นางพรายน้ำก็เห็นว่าแบบขันทองเนี่ยเป็นเด็กดีมีน้ำใจ ก็เลยทำให้ขันทองเนี่ยได้เห็นตัวเอง พอได้พูดคุยกัน ขันทองก็เลยขอนางพรายน้ำว่าขอกระเช้าไปเล่นได้ไหม นางพรายน้ำเนี่ยก็บอกว่าได้ยกกระเช้าให้ ขันทองเนี่ยก็เลยหยิบเอากระเช้าไป แต่ด้วยความเกรงใจก็เลยเอาไปแค่อันเดียว นั่นก็ยิ่งทำให้นางพรายน้ำนึกชอบใจในตัวขันทอง ก็เลยได้ชวนขันทองว่าวันเพ็ญหรือคืนเดือนหงายครั้งหน้าเนี่ยก็ให้ออกมาเจอกันอีก ขันทองจะได้เห็นพวกพรายไม้ด้วย ทีนี้พอขันทองได้กระเช้ากลับไป ก็เลยเอาไปบอกแม่ว่าตนเนี่ยไปเจอพรายน้ำมานะคะ ก็เป็น อันว่าจบเรื่องของนางกระเช้าของนางสีดานะคะ ทีนี้เราก็รู้กันแล้วใช่ไหมคะว่ากระเช้าสีดาที่พูดถึงในเรื่องเนี่ย มันเป็นไม้ผลของไม้เถาเลื้อยชนิดหนึ่ง เมื่อแก่ไปเนี่ยด้านบนจะแยกออกเป็น6กลีบ นี่เหมือนในรูปเลยเนี่ยจะแยกออกเป็นกลีบตรงนี้เนี่ยเป็นออกเป็น6กลีบนะคะ พอแยกออกไปแล้วเนี่ยก็ก้านผลนี่ก้านผลคือตรงนี้ ก้านผลเนี่ยก็จะแตกกระจายออกเป็นสาแหรกหิ้วกลีบเหล่านั้น ก็คือเนี่ยเขาจะออกมาเป็นเหมือนสาแหรกตรงนี้แล้วก็ โอบหิ้วของตัวกระเช้านี้ไว้นะคะ ก็จะมีรูปร่างเหมือนกระเช้าถือใส่ของที่เรารู้จักกันในทุกวันนี้เนาะ แล้วก็นิทานกระเช้าสีดาที่เราได้อ่านกันไปเนี่ยเป็นนิทานที่แต่งขึ้นเพื่ออธิบายที่มาของต้นกระเช้าสีดา ก็คือเหมือนหน้าเมื่อกี้นะ ก็คือเป็นรูปที่ครูให้เอาดูเมื่อกี้นะคะ ก็เขาจะอธิบายที่มาของต้นกระเช้าสีดา อย่างในเรื่องเนี่ยเขาก็อธิบายว่าเป็นกระเช้าของนางสีดาที่ร่วงลงมาตอนที่ทศกัณฐ์อุ้มนางสีดาเหาะไปถูกไหมคะ พอร่วงลงมาเนี่ยเทวดานึกเห็นก็เสียดาย ก็เลย เสกให้มันออกรากงอกขึ้นมาแล้วก็ออกผลออกมาเป็น ต้นกระเช้าสีดาใช่ไหม ทีนี้การสร้างนิทานเพื่ออธิบายเรื่องใดเรื่องหนึ่งเนี่ยไม่ได้ปรากฏเพียงแค่เรื่องกระเช้าสีดาที่เราอ่านกัน แต่ว่าปรากฏในแทบทุกท้องถิ่น ของบ้านเราเลยก็คือไม่ว่าจะบ้านเราจังหวัดพิษณุโลกหรือว่าจังหวัดอื่นต่างๆเนี่ยก็จะมีนิทานที่อธิบายเรื่องใดเรื่องหนึ่ง เป็นการอธิบายของสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะคะ อย่างเช่นนิทานที่อธิบายที่มาของสถานที่ หรือว่าชื่อหมู่บ้าน หรือว่าพืชพันธุ์อย่างที่กระเช้าสีดาที่เราได้อ่านกันไป ซึ่งในบางครั้งเราก็อาจจะรู้จักกันในนามของตำนานนะคะ ทีนี้เราก็มาทำความรู้จักนิทานเรื่องกระเช้าสีดากันดีกว่า นิทานเรื่องกระเช้าสีดาเนี่ยเป็นนิทานที่นำมาจากหนังสือรวมนิทานของนาคประทีปซึ่งเป็นนามปากกาของพระสารประเสริฐหรือว่าตรีนาคประทีปนั่นเองนะคะ นิทานเรื่องนี้เนี่ยเป็นแบบอย่างที่ดีของการเขียนร้อยแก้ว เป็นแบบอย่างที่ดียังไงเรามาดูกัน อย่างแรกเลยนะก็คือเขาเนี่ยใช้ภาษาร้อยแก้วได้สละสลวย กระชับและได้ใจความ อย่างตัวอย่างในเรื่องนะคะก็คือเป็นตอนที่พลายไม้ที่เขาอธิบายเรื่องพลายไม้กับพลายน้ำนะว่าพลายไม้กับพลายน้ำเนี่ยเป็นภูตจำพวกหนึ่ง ภูตนั้นเนี่ยคืออมนุษย์ไม่ใช่คนหรือสัตว์ไม่มีใครเห็นตัว อันนี้ก็จะเป็นการอธิบายแบบกระชับและได้ใจความก็คือเขาอธิบายว่าพลายไม้กับพลายน้ำเนี่ยคือใครนะคะ เราก็อ่านแล้วเราก็เข้าใจได้เลย อย่างต่อไปก็คือการใช้ภาษาบรรยายได้ชัดเจน เห็นภาพและไม่สับสน อย่างตัวอย่างในเรื่องนะ ก็จะเป็น เวลาค่ำเดือนหงายถิ่นของพลายไม้สว่างกระจ่างแจ้ง พวกพลายไม้ได้มาประชุมกัน ครั้นได้เวลาเล่นสนุก นางพลายน้ำแจกกระเช้าแก่พวกพลายไม้ตัวละใบ อันนี้ก็เป็นการบรรยายเหตุการณ์ใช่ไหมคะ เราก็เห็นภาพนึกภาพตามเราก็จะเห็นภาพได้ตามการบรรยายของเขาเลย ก็คือว่าในคืนเดือนหงายหรือคืนวันเพ็ญเนี่ย พวกเหล่าพลายไม้กับพลายน้ำเขาก็ออกมาประชุมกัน แล้วก็พอถึงเวลาเล่นสนุกใช่ไหมนางพลายน้ำเนี่ยก็ถือกระเช้าเล็กๆกระเช้าสีดาเนี่ยเอาออกมาแล้วก็ แจกแก่พลายไม้ตัวละใบ เห็นภาพไหมคะ เป็นการบรรยายที่เห็นภาพเนาะ แล้วนอกจากนี้นะ ผู้แต่งเนี่ยก็ยังได้แฝงข้อคิดในการปฏิบัติตนให้เป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่เรา ก็อย่างเช่นอะไร ในตัวขันทองที่เขาได้เล่าไปว่าการทำความดีจะทำให้เราเห็นพายไม้ถูกไหมคะ ที่แม่ขันทองเขาสอนเขาเนี่ย ขันทองเนี่ยก็เลยปฏิบัติตามคำแม่สอน ไม่ว่าจะเป็นการมีน้ำใจ การช่วยเหลือผู้อื่น หรือว่าการเป็นคนที่มีความซื่อสัตย์ แล้วก็รวมไปถึงการที่เป็นคนที่มีความเกรงใจถูกไหมคะ อย่างตอนที่นางพลายไม้เนี่ยนางพลายน้ำเนี่ยเขาให้กระเช้านาง ให้กระเช้าสีดาเนี่ย ตัวขันทองเองเนี่ยเขาก็เอามาแค่ใบเดียวเพราะว่าเกรงใจเนาะ แต่ทีนี้เนี่ย ในเรื่องขันทองก็ไม่ได้ปรากฏแต่เพียง แบบอย่างที่ดีที่เราให้ปฏิบัติตามเขายังแอบแฝงเรื่องเล็กๆที่ให้เรา รู้สึกว่าเอ๊ะเราทำตามขันทองอย่างนี้ไม่ได้หรือเปล่านะคะก็จะเป็นในเรื่องของ ขันทองเนี่ยเขาออกมานอกบ้านตอนกลางคืนเพียงคนเดียวถูกไหมคะ ซึ่งมันเป็นสิ่งที่เราไม่ควรจะทำเพราะว่าเรายังเด็กอยู่แล้วก็การที่ออกนอกบ้านตอนกลางคืนเนี่ยมันอันตรายเพราะว่ามันมืดเราก็จะมองไม่เห็นว่ารอบตัวเรานี่มันปลอดภัยหรือเปล่าหรือว่ามันมีภัยร้ายอะไรรอเราอยู่ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นถ้าสมมุติเรามีเหตุจำเป็นที่จะต้องออกนอกบ้านตอนกลางคืนก็ควรจะมีผู้ปกครองออกมาด้วยไม่ควรออกมาคนเดียวหรือว่าหนูจะบอกว่าหนูมีพี่มีน้องออกมาเป็นเพื่อนแต่ว่าถ้าหากยังเป็นเด็กอยู่เราก็ไม่ควรออกมาต้องมีผู้ใหญ่หรือว่าผู้ปกครองเนี่ยออกมาด้วยนะคะ วันนี้เราก็จะเรียนกันเนื้อหาจบแต่เพียงเท่านี้มาดูกันดีกว่าว่าการบ้านวันนี้มีอะไรบ้างนะคะ การบ้านในวันนี้นะคะก็จะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดในหนังสือทักษะภาษา ก็จะเป็น หน้าที่1ถึงหน้า23นะคะ ข้อที่1ถึง5จะเป็นในส่วนของวรรณคดีลำนำบทที่2เรื่องกระเช้าของนางสีดา ข้อ1เนี่ยเขาก็จะให้นักเรียน ตอบคำถามว่า ตัวนักเรียนเองเนี่ยเป็นเพศเดียวกับพลายไม้หรือว่าพลายน้ำ จำได้ไหมที่เราอ่านกันไปเมื่อกี้พลายไม้เป็นเพศอะไรพลายน้ำเป็นเพศอะไรก็ให้เราตอบว่าเราเป็นเพศเดียวกับใคร แล้วเขาก็ถามอีกว่าพลายทั้งสองเนี่ย คือใครและ มีลักษณะนิสัยอย่างไร ก็เมื่อกี้เขาก็ได้อธิบายไว้แล้วเนาะก็ยกมาตอบนะคะ ต่อไปข้อที่2เขาถามว่าพลายไม้ตัวสุดท้ายแนะนำวิธีการเล่นกระเช้า แนะนำวิธีการเล่นกระเช้าที่พลายน้ำแจกให้อย่างไร และเมื่อชนะจะได้รับรางวัลอะไร แล้วก็เขาก็ได้เล่าไปแล้วเนาะในเรื่องว่าเขาเล่นอะไรกันแล้วก็พอแข่งกันเสร็จเนี่ยชนะแล้วเนี่ย เขาได้อะไรถูกไหมคะแล้วเขายังถามอีกว่านักเรียนเห็นด้วยกับการเล่นแบบนี้หรือไม่เพราะเหตุใด อันนี้ก็เป็นการแสดงความคิดเห็นของเราเนาะว่าเราเห็นด้วยหรือเปล่า ถ้าเราเห็นด้วยก็เขียนไปว่าเห็นด้วยเพราะอะไรไม่เห็นด้วยเพราะอะไรนะคะ ต่อไปข้อ 3เขาถามว่า ขันทองทำอะไรที่ทำให้พลายน้ำเห็นความดี และพลายน้ำทำอย่างไร จึงทำให้ขันทองมองเห็นและมองไม่เห็นพลายน้ำ ในนี้เขาก็ในหนังสือเขาก็ได้เล่าแล้วเนาะว่าขันทองได้ทำอะไรที่ทำให้พลายน้ำรู้สึกว่าเด็กคนนี้เป็นคนดีจังเลยเลยทำให้เห็น แล้วการทำให้เห็นเนี่ยเขาทำอย่างไร คุณครูว่าเมื่อกี้นี้เราอ่านกันไปแล้วเนาะน่าจะตอบได้นะคะ ต่อไปข้อ 4 เขาให้วาดรูปพายน้ำและเขียนคำบรรยายประกอบตามความเข้าใจของนักเรียนจากเรื่องที่อ่าน ก็คือ ในเรื่องที่อ่านใช่ไหมตอนขันทองเนี่ยเขาเห็นพลายน้ำแล้วเนี่ยเขาบรรยายออกมาว่าเห็นพลายน้ำในรูปร่างแบบไหน ก็ให้นักเรียนอ่านตรงนั้นนะคะ แล้วก็วาดรูปออกมาตามจินตนาการที่เราได้อ่านว่า พลายน้ำในความคิดเราจากการอ่านเนี่ยเป็นอย่างไร แล้วก็ ให้เขียนบรรยายด้วยว่าเป็นอย่างไรนะคะ ก็ระบายสีมาให้สวยงามนะ ต่อไปข้อ 5 เขาถามว่าทำไมจึงเรียกผลของเถาไม้ตามเรื่องว่ากระเช้าสีดา เพราะอะไรนะ มันมีอยู่ในหนังสือลองอ่านดู แล้วก็ข้อสุดท้ายให้หนูข้ามไปทำตรงหน้า 25 ที่เป็นข้อ 4 นะคะ เขาถามว่าเขาบอกว่าให้ดูภาพกระเช้าสีดา แล้วเขียนคำบรรยายใต้ภาพ ก็ให้เราเขียนว่า อธิบายภาพเนี่ยแหละค่ะว่ากระเช้าสีดาเป็นยังไงเนาะ การบ้านมีแค่ 6 ข้อไม่ยาก มีในหนังสือส่วนใหญ่มีหนังสือทั้งหมดเลย จะมีที่ถามความคิดเห็นของเราที่อันนี้เราต้องคิดขึ้นมาเอง แล้วก็มีการวาดรูปตามจินตนาการถูกไหมคะ แล้วก็ให้เราบรรยายออกมาว่ารูปที่เราวาดเนี่ยเป็นอย่างไร ส่วน การบ้านเก่านะ ใครที่ยังไม่ได้ทำก็ทำให้เรียบร้อยด้วย เราจะได้ไม่มีงานสะสม เพราะว่าการที่เราเรียนไปอย่างนี้เนี่ย คุณครูก็จะให้เราทำแบบฝึกหัดไปเรื่อยๆเนาะ ก็อาจจะเจอกัน ก็ไม่อยากให้เรามีงานค้าง ก็ค่อยๆทยอยทำให้เสร็จนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่เราตั้งใจเรียนกันมาจนจบนะ ค่ะ ก็ขอจบการสอนแต่เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ